วันนี้นะครับบ่าวกรุงเทพนะครับทำอาหารไว้รอเมียนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเมนูอาหารนะฮะเมียยังไม่เลิกงานนะครับก็เลยทำกับข้าวไว้รอเมียนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นเมนูต้มยำไก่นะฮะต้มยำไก่ตัวน้อย ส่วนนี้ที่ย่างอยู่ก็จะเป็น ไก่ครับไก่ย่างพริกไทยดำนะครับตัวน้อยๆแซ่บครับ ยังไม่ชิมเลยแต่บอกว่าแซ่บนะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็ดนะครับเนื้อเป็ดหมักนะฮะ ตอนแรกว่าจะทำลาบเป็ดนะครับแต่เขาว่า ข้าวคั่วครับข้าวคั่วบะหมี่ก็เลยไม่ทำก็เลยทำเมนูเอามาย่างแล้วกันกินง่ายๆนะ รอเมียนะครับรอเมียกลับมาจากที่ทำงานนะดูเหงื่อไหลนะครับผม อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะครับ ผัวไม่ได้ไปทำงานเมียไปทำงานก็ต้องผัวก็หน้าที่นะครับพ่อครัวนะครับลงพ่อครัวลงเองนะครับ ทำกับข้าวเองนะครับ
มาเดี๋ยวนี้
กลับมาแล้วครับทุกคนเมียผม
ถ้าถ่ายทำไม
คิดถึงแล้วปะ
คิดถึง ตังไม่เข้าหรอกนะวันนี้
อ๋อตังไม่เข้าแล้วทำไง
พรุ่งนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้
อ๋อ ไปดูเมนูอ่ะเขาทำอะไรกิน อ๋อหอมหน่อย
แหลมเหม็น
คิดถึงแล้วปะ
คิดถึง
ไปดูเมนูอ่ะทำเลย
ป้ากลับไปก็น้ำบาดาลแม่เอาเสื้อผ้าไปซักอยู่สระของลูก5 วันเลย
เหรอ โอเค
เย็นกลับไปไม่มีน้ำอาบบอกดูแล้ว
ไปดูอ่ะ ไม่มีน้ำอาบก็ไม่อาบน้ำคลองเลยเนาะ
อาบน้ำซัก อะไรอ่ะที่รักไม่กิน
ทำงานเกาหลีแล้วยังไม่อาบน้ำคลอง
ว้ายทำไมเอาแก๊สมาไว้ใกล้กันแท้ที่รัก
นี่
นะ
ดูไก่ตัวน้อยสวยไหม
โอ้ย
ย่างสวยไหม
พี่กินเลยเด้อ พี่ไม่ล้างนะ
ชิมก่อนอร่อยไหม เอาบอกคนดูหน่อยอร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่ต้มยำ
ไปอยู่ไว้ใกล้กันมันจะระเบิด
ไก่น้อย
ไม่ทำหลายเมนู
ไม่รู้ ต้องชิมอ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อเป็ดได้ที่ไหนเขาตอนแรกว่าจะทำลาบอ่ะ
ไปทำอะไรเนี่ย
ว่าจะทำลาบมัน ไม่มีข้าวคั่วแล้วไม่มีอะไรหลายอย่างก็เลยไม่ได้ทำ
ไปหิวข้าวแล้วอ่ะ
หิวข้าวแล้วป่ะ
ตักข้าวได้เลยได้ไหม
เนี่ยข้าว เก่า ข้าวใหม่ก็มีแล้วแต่อยากกิน
กินข้าวเก่าก่อน
มาครับทุกคนทำเสร็จแล้วครับนี่เมียกลับมาแล้ว มากินกันครับเมนูครับต้มยำ แล้วก็นี่ก็เป็นเป็ดย่างครับ แล้วก็ไก่ ย่างพริกไทยดำ เขาชิมไปหน่อยเดียวเนี่ย
ถ้ามีใบโหระพาจะอร่อยมาก
โอแค่นี้ก็อร่อยอะ ของไม่มีแล้ว
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ต้มยำอร่อย อร่อย ยังไม่ชิมเป็ดเลยเนี่ย
ดัก
อะไรตูดมา
ดักไก่
ยังเอานี่ออกยัง
อะไร
ไอเหม็นๆอ่ะ
ออกแล้ว
เนาะอืม
ใช้ที่
เป็ดก็อร่อยเหมือนกัน
ที่บ้านไม่แล้ว ห้องตรงนั้นนะ
อืม ไม่รู้ เป็ดก็อร่อยเหมือนกันเมนูเย็นนี้ครับ
ไก่กับเป็ดสัตว์มีปีก
อืม อืม
มีแต่สัตว์มีปีก
อืม อืมโล่งคอเนี่ย แต่เขาว่าไก่อร่อยมากนะ อืม
ฮะ
อืม
แบบว่า เดี๋ยว วันหยุดก็ได้อีก
อืม
ชูช็อกอะ4 วัน
ได้ไก่เนาะ อืมขอกลับก่อนแล้ว ครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับไปเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ